สวัสดีครับก็เราเรียนต่อไปเราเห็นหัวข้อใหญ่ในบทที่2ข้อที่28ถึงบทที่3ข้อที่10ก็เป็นดำรงชีวิตเหมือนลูกของพระองค์ และสิ่งที่เราจะศึกษารายละเอียดก็อยู่ในบทที่2ข้อที่28ถึงบทที่3ข้อที่3คือเรามั่นใจที่พระองค์จะกลับมาและเราจะเห็นว่าเราไม่ทำบาปเพราะสิ่งที่เรามั่นใจอยู่ ก็เวลาเราเข้าในข้อที่28ก็เราอ่านว่า และบัดนี้ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงอยู่ในพระองค์ เพื่อว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะได้มีความมั่นใจและไม่ต้อง ลบพระพักตร์พระองค์ด้วยความมาละอายเมื่อพระองค์เสด็จมา ก็ในข้อนี้เราเห็นว่าประโยคเริ่มต้นกับคำว่าและบัดนี้แสดงว่าเดี๋ยวนี้แสดงว่ายอห์นก็เขาจะเริ่มสวนใหม่แต่สวนใหม่ก็ยังเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เห็นเมื่อก่อน ก็สิ่งที่เราได้เห็นเมื่อก่อนก็ เป็นสิ่งที่เตรียมชีวิตของเราเพื่อสิ่งที่เราจะเห็นในอนาคต ก็เราเห็นยอห์นก็เขามีใจเป็นศิษยาภิบาลเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นลูกทั้งหลายเอ๋ย ก็เขาเรียกเป็นลูกที่รักเป็นลูกทั้งหลาย ก็มันแสดงว่ายอห์นก็มีความรับผิดชอบสำหรับเขามีความรับผิดชอบจะสอนให้เขาพัฒนาขึ้น และเราเห็นว่าเหตุผล ที่ยอห์นก็อยากหนุนใจเหตุผลที่ยอห์นอยากให้เขาพัฒนาขึ้นคืออะไรเพราะพระองค์จะทรงปรากฏมาก็เขาเข้าใจว่าความหวังของเราไม่ใช่แค่เรารอดแต่ความหวังของเราก็อยู่ในอนาคตที่พระเยซูคริสต์จะปรากฏมาพระเยซูคริสต์จะปรากฏมาพร้อมกับคนที่ตายไปก่อนหรือพระเยซูคริสต์จะมาปรากฏมาเพื่อมารับคนที่เหลืออยู่ ก็เขาพูดด้วยความมั่นใจเขาไม่ได้พูดว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นใช่หรือเปล่า จริงๆเราเห็นว่าความหวังของยอห์นก็อยู่ในอนาคตมันไม่อยู่ในปัจจุบัน และเราเห็นต่อไปก็เมื่อพระองค์ทรงปรากฏมาก็เราจะเห็นว่าเราจะมีคำตอบสนองก็สองแบบ เราเห็นว่าเราจะได้มีความมั่นใจ เมื่อเราเห็นว่าเรามีความมั่นใจอันนี้ไม่ได้พูดถึงเราในปัจจุบันแต่พูดถึงเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็เราจะมั่นใจแสดงว่าเรา จะขาดความกลัว นั่นเป็นความหมายของคำว่ามั่นใจในข้อนี้ ก็เราจะไม่มีความกลัว ก็มันจะแสดงว่าเรากล้าจะทำเรามีอิสระก็เรามีความมั่นใจเราเป็นคนที่กล้า และ เราเห็นใน บริบทนี้ก็เวลาพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาก็เราจะขาดความอายซึ่งเป็นสิ่งที่สองที่เราเห็น ก็เราเห็นว่า เราจะเป็นละอาย เวลาเราเห็นว่าคนอายเป็นคนที่กลัว เป็นคนที่แยกกันเป็นคนที่ไม่กล้าเห็น เราก็เลยได้เห็นว่าเวลาพระเยซูคริสต์ปรากฏมาก็คริสเตียนที่อาศัยอยู่ในโลกก็เราจะมีคำตอบสองอย่างพี่น้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับความรอดอันนี้เป็นเกี่ยวกับการคำตอบของเราต่อพระองค์เวลาพระองค์เสด็จมานะอันนี้เป็น concept มันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายคนเขาจะบอกว่ามันเกี่ยวอะไรเพราะว่าเรารอดไปแล้วก็พระเยซูคริสต์เขาพระองค์พิพากษาความรอดไปแล้ว พิพากษาความบาปของเราก็เรียบร้อยแล้วก็เลยเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็เราจะแค่มีความชื่นชมยินดีแต่พี่น้องมันไม่ใช่ ผมไม่ทราบมันลักษณะเป็นยังไงผมไม่ทราบมันเป็นยังไงบ้างแต่พี่น้องเราเข้าใจว่าเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็มีบางคนเขาจะอายมีบางคนเขาจะมั่นใจในสิ่งที่พระองค์ทรงทำก็ผมไม่ทราบว่ามันลักษณะเป็นยังไงแต่พี่น้องอย่าลืมพระองค์ให้เรารอดเพื่ออะไรพระองค์ไม่ได้ให้เรารอดแค่เพื่อเรารอดเฉยๆแต่พระองค์ให้เรารอดเพื่อเราให้เกียรติพระองค์เพื่อเรามีดำรงชีวิตด้วยความมั่นใจ ก็ในข้อที่29เราเห็นมันต่อไปถ้าพวกท่านรู้ว่าพระองค์ทรงเที่ยงธรรม ท่านก็รู้ว่าทุกคนที่ประพฤติตามความเที่ยงธรรมนั้น ก็เกิดมาจากพระองค์ด้วย ก็เราเห็นข้อที่29 ก็เสริมจากข้อที่28เราเห็นว่าผู้ที่จะพิพากษา ก็เป็นผู้ที่เรากำลังรอปรากฏมาด้วยแต่คนที่ปรากฏมาก็เป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนที่ขาดความบาปเป็นคนที่ชอบธรรม และยอห์นก็เลยอธิบายว่าเราไม่สมควรจะละอายเราสมควรจะมั่นใจและเราจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงเราเป็นแบบนั้นเพราะเรามีความ มีประพฤติเราเดินทางในความชอบธรรมของพระองค์ พี่น้องมันไม่เหมาะสมที่เราเกิดในครอบครัวใหม่และเราประพฤติเหมือนครอบครัวเก่า มันไม่เหมาะสมที่พระองค์ให้เรารอด แต่เรายังประพฤติเหมือนเราไม่รอด พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าประพฤติของเรามันไม่เกี่ยวกับความรอดเราเข้าใจนี่เป็นพระคุณของพระเจ้า 100% แต่พระองค์ก็ทรงเลือกให้เรารอดไม่ใช่เพื่อเราจะมีดำรงชีวิตเก่า หลายคนเขาต่อว่าพวกเราที่เป็นแบปทิสต์ถือว่าเพราะ เรารอดและเราถือว่าเรารอดนิรันดร์แสดงว่าเราไม่สามารถลงจากความบาปได้แสดงว่าเราทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำถูกไหมมันถูก แต่พี่น้องสิ่งที่สำคัญเราไม่อยากทำเหมือนเดิม ก็เรามีชีวิตใหม่ไม่ใช่เพื่อเราจะให้รอดแต่เรามีชีวิตใหม่เพราะเราได้รอดแล้ว เราจะคิดถึงการเปรียบเทียบคนที่เป็นเด็กกำพร้าคนที่เป็นเด็กกำพร้าและมีคนที่มารับเป็นเด็กหนึ่งในครอบครัวก็ไม่ได้ให้เขาอยู่ในครอบครัวและทดสอบเขาเพื่อแสดงว่าเหมาะจะอยู่ในครอบครัว แต่เขาทำเอกสารมันทั้งหมดครบเรียบร้อยและเขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัว หลังจากนั้นก็ลูกแสดงกตัญญูเขาแสดงขอบคุณ ที่เขามีครอบครัวใหม่ได้ยังไงโดยประพฤติของเขาเขาจะประพฤติเหมาะสมในการเป็นลูกของคนที่มารับ ก็เวลาเราเข้าในบทที่3ข้อที่1เราเห็นว่าลองคิดดูนี่เป็นคำสั่ง ในภาษาไทยของเราเราไม่เห็นเป็นคำสั่งมันตรงๆแต่ในภาษากรีกมันเป็นคำสั่งเลยก็ลองคิดดูสิ ก็จงคิดดูนั่นเป็นคำสั่งมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะถือว่าคิดหรือไม่ลองคิดดูสิ พระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงไรที่เรา ได้ชื่อว่าเป็นลูกของ พระเจ้า และเราก็เป็นอย่างนั้น เหตุที่ชาวโลกไม่รู้จักเราก็เพราะ เขาไม่รู้จักพระองค์ ก็พี่น้องเราเห็นว่าลองดูสิอันนี้ มันเชื่อมจากสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ เราเห็นว่าดูสิ พระเจ้าแสดงความรักให้แก่เราก่อนเราเป็นลูกของพระองค์พระองค์แสดงความรักต่อเราก่อนเราเข้าเป็นลูกของพระองค์ เราเห็นว่าพระองค์ทรงรักเราก่อนเรารักพระองค์ ก็มันมีประโยชน์อะไรพระองค์แสดงความรักให้เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าเปลี่ยนชื่อของเราตอนนี้เราเป็นบุตรของพระองค์ ก็เลยพี่น้องเราก็เลยเห็นว่า เราอยู่ แยกจากโลกเราไม่ใช่เป็นของโลกเพราะว่าเราเป็นของพระองค์เราอยู่ในความรักของพระองค์และเวลาพระองค์แสดงความรักยิ่งใหญ่ให้แก่เราพี่น้องเราสมควรจะแสดงความรักยิ่งใหญ่ให้แก่คนอื่นด้วย ในข้อที่2ต่อไปก็เราเห็นว่าท่านที่รักทั้งหลายก็อีกครั้งหนึ่งก็เราเห็นคำสนิทสนมของยอห์นก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่รักมันไม่ใช่แค่เป็นจดหมายที่ใจเย็นๆก็ไม่มีความสัมพันธ์นี่เป็นคนที่ยอห์นก็รู้จักดี ท่านที่รักทั้งหลาย เดี๋ยวนี้เรา เราเป็นลูกของพระเจ้า และเราจะเป็นอย่างไรต่อไป ข้างหน้านั้น เรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่า ในเวลาที่พระองค์จะเสด็จมาปรากฏ นั้น เราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์เพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้น ก็ในข้อนี้มี concept ที่มันสำคัญมากมันหนึ่งยอห์นเขียนให้แก่คนที่เขารัก อันนี้ไม่ใช่เป็นคนทั่วไปแต่เป็นใครเป็นคริสเตียน อันนี้ไม่ใช่เป็นคนที่ลงจากความรักของพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่เป็นคนที่ลงจากพระเจ้าเป็นเราเห็นว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้า ยอห์นก็ไม่ได้บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าเขาบอกว่าท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้แสดงว่าช่วงที่เราเขียนจดหมายฉบับนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า ยอห์นก็มีส่วนร่วมกับเขา ยอห์นกับคนที่อ่านจดหมายฉบับนี้เขาเป็นลูกของพระเจ้าแสดงว่าเขารอด และเราเห็นว่าเราไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงจริงๆเราไม่รู้ว่าเราจะมั่นใจเวลาพระเยซูคริสต์จะปรากฏมาเราไม่เข้าใจว่าเราจะอายเวลาพระเยซูคริสต์ปรากฏมาครั้งที่สองแต่เรามั่นใจในสิ่งนี้คือเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมา เราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์ เพราะอะไรเพราะเราจะเห็นพระองค์ที่ทรงเป็นอยู่ ก็พี่น้องเรามั่นใจในสิ่งนี้ในวันหนึ่งเราจะเป็นเหมือนพระองค์ไม่ใช่แสดงว่าเราเป็นพระเจ้ามันไม่ใช่นะแต่เราจะมีลักษณะเหมือนพระองค์เราจะขาดความบาปก็เราจะอยู่ตลอดเป็นนิจเราจะอยู่นมัสการพระองค์ก็พี่น้องเราจะไม่ต่อสู้กับเนื้อหนังเหมือนเราต่อสู้ในปัจจุบันแต่เราจะอยู่กับพระองค์ตลอดเป็นนิจก็พี่น้องขอบคุณพระเจ้านี่เป็นความหวังของเรา พี่น้องฟังดีๆเวลาเราเข้าใจว่าเรารอดเมื่อเรารับเชื่อพระเยซูคริสต์แต่ความรอดของเราจะไม่ครบบริบูรณ์จนถึงพระเยซูคริสต์ปรากฏมาครั้งที่สอง ก็พี่น้องในตอนนี้เราอาจจะใช้คำว่าเรายังไม่รอด ในสายตาของพระเจ้าเรารอดแล้วเพราะว่าพระองค์ กำหนดว่าทุกคนที่เชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ แต่พี่น้องในประสบการณ์ของเราเรากำลังรอด เรายังไม่เสร็จ เราเข้าใจว่าพระองค์ก็มันสัญญาจะทำสิ่งที่พระองค์จะทำสำเร็จสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาให้แก่เรา แต่พี่น้องอย่าสับสนที่เรารอดแล้ว จริงๆเราจะรอดแล้วเพราะเราเชื่อในพระองค์แต่ในปัจจุบันนี้พี่น้องเรายังไม่รอด อันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าไม่มีใครสมบูรณ์แสดงว่าเรายังต่อสู้กับความบาปแสดงว่าเรายังสะดุดแสดงว่าเรายังทำสิ่งที่ไม่สมควรจะทำแต่พี่น้องเราเข้าใจสิ่งนี้ในอนาคตเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาเราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์ก็ขอบคุณพระเจ้า ในข้อที่3และทุกคนที่มีความหวังอย่างนี้ ในพระองค์ก็ชำระตนให้บริสุทธิ์เหมือนที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ก็ยอห์นก็เขาจะเปิดเผยให้เขาเข้าใจว่าเขาเขียนเกี่ยวกับการกลับมาของพระองค์การปรากฏมาของพระองค์ครั้งที่สอง เพราะว่า สภาพของเราในอนาคต ก็ จะสมบูรณ์แบบ อนาคตของเราในพระองค์ก็เราจะไม่อยู่ในปัจจุบัน ก็เราเห็นว่ามีสามสิ่งที่สำคัญก็เมื่อพระเยซูคริสต์ปรากฏมา และคนที่เชื่อก็เราจะมองเห็นพระองค์และเราจะเป็นเหมือนพระองค์ทรงเป็น ก็พี่น้องเวลาเราคิดถึงความหวังหลายครั้งเราซื้อลอตเตอรี่และเราหวังว่าเราจะได้ เราจะ ทำอะไรโง่และเราหวังว่าเราจะไม่ได้ผลแต่พี่น้องในพระคัมภีร์เวลาเราเห็นคำว่าหวัง เราเห็นความหวังก็พี่น้องเราเข้าใจว่าเรามีความหวังในสิ่งที่คนอื่นสัญญาให้แก่เราไปแล้ว อันนี้แสดงว่าความหวังของเราก็เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาก็เลยเรามีอนาคตในเรามีความมั่นใจในอนาคตเรามีความหวังในอนาคตไม่ใช่เราแค่หวังว่ามันเป็นความจริงแต่ไม่ใช่เราพึ่งพาในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาให้แก่เรา ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคริสเตียนในปัจจุบันก็จะมีดำรงชีวิตบริสุทธิ์มีดำรงชีวิตที่ปราศจากตำหนิเป็นดำรงชีวิตคริสเตียนที่สมควรจะอยู่ นอกจากความบาปเมื่อเรากำลังรอพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่สอง เหมือนเรากำลังฝึกตัว เหมือนคนที่เดินทางไปต่างประเทศและเวลาเขาอยู่ในเครื่องบินก็เขาจะเริ่มอ่านหนังสือเขาจะเริ่มเรียนรู้ภาษาเขาจะเรียนรู้จะใช้คำว่าสวัสดีครับนี่เรียกว่าอะไรครับนี่เท่าไหร่ครับเขาจะเริ่มปรับตัวเพราะว่าเขาเข้าใจว่าอีกไม่นานเครื่องบินจะลงและเขาจะอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยเขาทิ้งประเทศเก่า และเขาจะเริ่มประกอบตัวเองด้วย ประเทศใหม่ด้วยชีวิตใหม่ ในบทที่3ข้อที่4ถึงข้อที่10เราเห็นว่าอย่าทำบาป จริงๆก็ย้อนเขาอ้างถึงว่า เรากำลังรอพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่สองเราเห็นว่าไม่เหมาะสมที่คริสเตียนก็ประพฤติในความผิดบาปและเราเห็นว่าคนชอบธรรมคนบริสุทธิ์เป็นยังไงก็เราจะเห็นต่อไป ในข้อที่4ทุกคนที่ทำบาปก็ประพฤติ ประพฤติผิดธรรมบัญญัติบาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติ ก็เหมือนข้อที่ อยู่ก่อนในบทที่3มาข้อที่3มาและมีข้ออื่นๆเราเห็นว่า ก็ทุกคนก็หมายความว่าทุกคนไม่มียกเว้น ก็มันไม่ใช่ยอห์นเป็นคนที่ไม่ประพฤติธรรมผิดยอห์นเป็นผู้ที่ไม่ลงในความผิดมันไม่ใช่เราเห็นว่าทุกคนที่ทำบาป ก็ประพฤติผิดธรรมบัญญัติ ก็เราได้เห็นว่า ในปัจจุบันนี้เราไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติอันนี้มันถูกต้องแต่เราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราทำผิดเราทำผิดกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าตั้งไว้แล้ว ก็เลยเราไม่สามารถทำผิดที่ไม่มีกฎ และเวลาเราคิดถึงกฎเกณฑ์ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ก็พูดให้เราเห็นชัดกฎเกณฑ์ของพระเจ้ามีสองประการคือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็เลยความรัก พระเยซูคริสต์สอน อันนั้นเป็นธรรมบัญญัติทุกประการเลย รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน และพี่น้องเวลาเราทำผิด ต่อพระเจ้าเราทำผิด ศีลธรรมที่พระเจ้าตั้งไว้แล้ว เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเวลาเรารักพระเจ้าแต่ไม่บริสุทธิ์แสดงว่าเราไม่รักพระเจ้าเอาจริงเอาจังแสดงว่าเราทำผิด ก็พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าอันนี้ไม่ใช่แสดงว่าเวลาเราทำผิดเวลาเราทำบาปก็เราลงจากความรอดมันไม่ใช่เราเข้าใจว่ามันเชื่อมต่อไปเราไม่สมควรจะทำบาปและคำถามว่า ความบาปคืออะไรเมื่อเราทำผิดธรรมบัญญัติของพระเจ้า พี่น้องเราต้องเข้าใจว่ายอห์นเขียนเพื่อต่อต้านคนที่มาสอนว่า เวลาเราเป็นคริสเตียนเราลงในความผิดบาปไม่ได้ จริงๆมีกลุ่มในปัจจุบันก็เขาสอนว่าวิญญาณของเราก็อยู่บริสุทธิ์ร่างกายของเราก็ลงในความผิดได้ แต่มันไม่เกี่ยวกับวิญญาณของเราเพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์วิญญาณของเราบริสุทธิ์แต่พี่น้องมันไม่ใช่เมื่อเราทำบาปด้วยร่างกายของเราก็วิญญาณของเราลงในความบาปเช่นกันและเรารู้ว่ามันเป็นบาปยังไงเมื่อไรเมื่อเราทำผิดพระบัญญัติของพระเจ้า พี่น้องเวลาเราทำผิดประเวณีมันไม่ใช่แค่เป็นเนื้อหนังที่เราทำแต่เป็นวิญญาณของเราที่ลงทำด้วยเวลาเราขโมยของก็พี่น้องเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นวิญญาณของเราเท่านั้นแต่ร่างกายของเราด้วยก็พี่น้องร่างกายของเราไปไหนวิญญาณของเราก็ไปด้วย ในข้อที่ 5 ก็ยอห์นบันทึกไว้ว่าพวกท่านรู้อยู่แล้วว่าพระองค์ทรงปรากฏ เพื่อกำจัดบาปของเรา ให้หมดไป และไม่มีบาปอยู่ในพระองค์เลย ก็เลยเหตุผลที่เราไม่สมควรจะทำบาปเหตุผลที่เราไม่สมควรจะทำผิดธรรมบัญญัติของพระองค์มันคืออะไรเพราะพระองค์จะปรากฏมาเห็นไหมจะอ้างถึงอนาคตอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าความบาปยังอยู่ในปัจจุบันนะ คนที่สอนว่าตอนนี้เราชนะความบาปเราไม่อยู่ใต้ความบาปเขาไม่เข้าใจเรายังอยู่ใต้ความบาป เป็นอนาคตก็คนที่สอนว่าอนาคตมันไม่ค่อยเกี่ยวอนาคตมันเป็นอนาคตมันไม่เกี่ยวกับเราในปัจจุบันพี่น้องอนาคตมันเป็นเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเรากำลังรอพระเยซูคริสต์ที่จะปรากฏมาและเวลาพระเยซูคริสต์จะปรากฏมาพระเยซูคริสต์จะทำยังไงก็จะกำจัดบาปของเรา ให้หมดไปพระองค์จะทำลายความบาป ก็เลยเวลาเราอยู่กับพระองค์ตลอดไปก็เราจะปราศจากความบาปเราจะไม่มีความบาปต่อไปก็พี่น้องขอบคุณพระเจ้าในช่วงนั้น คนที่ถือว่าเราชนะความบาปในปัจจุบันนี้พี่น้องถ้าอันนี้เป็นชนะความบาปโอ้โห มันทรมานมาก แสดงว่าเราไม่ค่อยมีความหวังในอนาคตเพราะว่าอนาคตก็พระเยซูคริสต์จะทำลายความบาปเช่นกันแต่พี่น้องถ้าสภาพแบบนี้เป็นสภาพที่ชนะความบาปจริงๆอนาคตไม่มีความหวังเลย ก็ในข้อที่ 6 เราได้เห็นว่าผู้ที่อยู่ในพระองค์ไม่ทำบาปอีกต่อไปส่วนผู้ที่ทำบาปอยู่เรื่อยๆคนนั้นยังไม่เห็นพระองค์และยังไม่รู้จักพระองค์ ก็ข้อที่ 6 เป็นสิ่งที่ ต่อไปจากข้อที่ 5 เพราะพระเยซูคริสต์ปรากฏมาเพื่อทำลายความบาป และเพราะไม่มีความบาปอยู่ในพระองค์ก็คนที่เป็นลูกของพระองค์ก็สมควรจะประพฤติตามรูปแบบของพระองค์ แสดงว่าเราไม่สมควรจะมีดำรงชีวิตที่ติดกับความบาป นะพี่น้องเวลาเราพยายามใช้อันนี้เป็นการทดสอบที่เรารอดใช่หรือเปล่า โอเคก็บางคนเขาจะอ้างถึง กิริยาที่เป็นปัจจุบันกาล และเขาถือว่ากิริยาที่เป็นปัจจุบันกาลมันแสดงว่าเป็นสิ่งที่เราทำประจำ ก็เลยถ้าเราทำผิดบาปประจำก็แสดงว่าเราไม่รู้จักพระองค์ แต่พี่น้องอันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ว่าจะเราทำเป็นประจำหรือเราทำแค่ครั้งหนึ่งก็พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่มีความบาปพระเจ้าเกลียดความบาป และพี่น้องเวลาเราคิดถึงสิ่งที่มีประโยชน์ลองดู ส่วนมากเวลาเราคิดถึงความบาปที่ติดตัวเราหรือเราทำประจำเขาจะอ้างถึงความบาปที่คนอื่นทำแต่คำนินทาของเรา ก็การหลอกลวงคนอื่นก็พี่น้องเวลาเราคิดถึงความบาปเล็กน้อยที่เรานิยมทำประจำเราจะถือว่านั่นมันไม่เกี่ยวอันนี้มันอ้างถึงคนที่ฆ่าคนคนที่ทำผิดประเวณีคนที่ขโมยเป็นต้นแต่ขโมยต้องขโมยเยอะ เพราะว่าเวลาเราไม่เสียภาษีอย่างถูกต้องพี่น้อง พระคัมภีร์เรียกว่าเราขโมยจากรัฐ เห็นไหมบางคนเขาจะไม่เสียภาษีก็เลยเขาขโมยจากรัฐแต่เขาไม่ถือว่าอันนั้นเป็นความบาปประจำ พี่น้องเห็นไหมจำได้ไหมความบาปคือเมื่อเราไม่รักษาเมื่อเราไม่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ และเวลาเราขโมยเวลาเรานินทาพี่น้องเราทำผิดธรรมบัญญัติ ก็ อันนี้ไม่อ้างถึง ความบาปที่เป็นประจำแต่ก็มันอ้างถึงความบาปก็มันทั่วไป พี่น้องมันแสดงว่าเมื่อเราอยู่ในความบาป ก็เราไม่สามารถเห็นพระเจ้า ก็บางคนเขาจะหลอกตัวเองว่าเขาจะถือว่าเราสามารถตั้งใจอยู่ในความบาปและให้เกียรติพระเจ้าพร้อมกันพี่น้องมันไม่ได้ มันไม่ได้นี่เป็นเหตุผลที่ยอห์นก็หนุนใจเราว่าจะสารภาพบาป เพื่อเราจะกลับใจ เพื่อเราจะกลับถึงทางของพระองค์ ก็ในข้อที่7ยอห์นก็เขียนต่อไปลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้ใครชักจูงท่านให้หลง ผู้ที่ประพฤติชอบก็ชอบธรรม เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงชอบธรรม ก็อีกครั้งหนึ่งเราเห็นความรักของยอห์นของ แก่ผู้ที่อ่านหนังสืออ่านจดหมายฉบับนี้ก็เป็นลูกทั้งหลายเอ๋ยแสดงว่ายอห์นก็มีความรับผิดชอบต่อเขา ก็เขาจะตักเตือนเขาให้เขารู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย ลูกของพระเจ้าเราสมควรจะระมัดระวังตลอดสำหรับคนที่จะนำเราหลงทาง พี่น้องเราสามารถเห็นเหตุผลเราสามารถเห็นว่า รากฐานของคนที่อยากสอนเราเป็นยังไงโดยประพฤติของเขา ก็พี่น้องคนที่เป็นคนชอบธรรมเขาทำสิ่งชอบธรรมคนอธรรมก็เขาทำสิ่งอธรรม บางคนถือว่าเราสามารถทำผิดอย่างนี้แต่ก็สอนถูกต้องอย่างนั้นพี่น้องเขาอาจจะสอนถูกต้องทุกประการเลยแต่เรารู้ว่าเหตุผลของเขามันไม่บริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะประพฤติของเขามันไม่บริสุทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องคนที่ประพฤติทำไม่ชอบธรรม ก็มันพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นคนไม่ชอบธรรม ก็พระเยซูคริสต์พูดในมัทธิวบทที่7ก็เราจะเห็นด้วยผล และพี่น้องผลไม่ใช่เป็นเขามีลูกศิษย์กี่คนไม่ใช่เขามีงบประมาณเยอะเท่าไหร่แต่พี่น้องผลเราเห็นในกาลาเทียคือผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรัก ก็พี่น้องเราจะรู้จักเขาด้วยความรัก ในข้อที่8เราเห็นว่าผู้ที่ทำบาปก็มาจากมัน เพราะว่ามันก็ทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้า ได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทำลายกิจการของมัน ก็พี่น้องในครั้งแรกในจดหมายฉบับนี้ก็ยอห์นเขาอ้างถึงคนที่เป็นสาเหตุสำหรับความบาปคือมารซาตาน เขา ยอห์นก็เลยจะเปรียบเทียบ ประพฤติของความชอบธรรมและประพฤติของมารซาตาน ก็พี่น้องสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าเราเดินทางยังไงเราอยู่ในฝ่ายนั้น ก็เลยพี่น้องเวลาคริสเตียนเดินในปัญญาของโลกเราอยู่ใต้อำนาจของซาตานแต่พี่น้องเวลาเราเดินในปัญญาของพระเจ้าเราเดินเป็นลูกของพระเจ้า ก็พี่น้องเราสามารถผลิตเยอะมากเวลาเราอยู่กับซาตาน แต่พี่น้องสิ่งที่เราผลิตไม่ได้คือผลิต ผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรักปราณีเป็นต้น ก็พี่น้องถ้าเราจะทำลาย งาน ของมารซาตานก็พระเจ้าให้เรามีทางเดียวคือโดยความเชื่อ พี่น้องความเชื่อและสิ่งทางที่ถูกต้องทางชอบธรรมหลายครั้งไม่ใช่เป็นทางที่ง่าย บางครั้งเป็นทางที่ยาก แต่พี่น้องเวลาเรามีทางเลือกเราไม่ได้เลือกทางที่ง่ายหรือยากเราเลือกทางที่ถูกต้อง พี่น้องอันนี้เป็นปัญหาของคริสเตียนหลายคนเราจะเลือกทางที่จะเกิดผลมากที่สุด พี่น้องซาตานสามารถเกิดผลมากกว่าคริสเตียนได้ เวลาเราคิดถึงจำนวนคนเวลาเราคิดถึงงบประมาณเป็นต้นพี่น้องมีคริสเตียนที่สอนเท็จคริสเตียนที่สอนไม่ถูกต้องและเขามีงบประมาณประมาณ20 50 100 เท่ากว่าเราพี่น้องงบประมาณมันไม่เกี่ยวถ้างบประมาณจะเกี่ยวก็พี่น้องแสดงว่าคริสตังเป็นคนที่สอนถูกต้องชาวพุทธเป็นคนที่สอนถูกต้อง มุสลิมเป็นคนที่สอนถูกต้องแต่พี่น้องไม่ใช่ ก็เราเลือกทางที่ชอบธรรมเราเลือกทางของพระองค์ ผมเสนอ ในคริสตจักรของเราประจำบอกว่าชีวิตของเราแค่มีทางเลือกหลายเป็นสามแยกเรากำลังเดินไปและเรามีทางเลือกซ้ายหรือขวาตลอด ซ้าย ก็เป็นทางถูกหรือผิดเราไม่รู้ขวาเป็นทางถูกหรือผิดเราไม่รู้ แต่เวลาเรารู้พระวจนะของพระเจ้าเราแค่เลือกว่าทางใด เป็นทางที่พระองค์ก็สำแดงให้แก่เรา และพี่น้องเราจะเดินในทางนั้น และเราแค่พึ่งพาพระเจ้าจะเกิดผลที่เหมาะสมในชีวิตของเรา แต่หลายครั้งเราจะแค่เลือกทางที่จะเกิดผลมากที่สุด ทางใดก็จะให้เรามีสมาชิกในโบสถ์ของเรามากที่สุดทางใดจะให้เรามีงบประมาณมากที่สุดพี่น้องอันนั้นไม่ใช่เป็นจุดประสงค์จุดประสงค์ของเราคือให้เกียรติพระเจ้าโดยความเชื่อ ในข้อที่10เราอ่านต่อไปว่าเช่นนี้แหละ จึงเห็นได้ว่าใครเป็นลูกของพระเจ้าและใครเป็นลูกของมารคือผู้ที่ไม่ได้ประพฤติชอบและ ไม่ชักพี่น้อง ของตนก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า ก็ข้อนี้จะเป็นข้อสรุปก็เราจะเห็นว่า ก็เรารู้ว่า คนหนึ่งเขาอยู่ในทางใด โอเคเพราะว่าเวลาเขาเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องเขาจะทำด้วยความชอบธรรมแต่เวลาเขาเป็นลูกของซาตานเวลาเขาติดตามซาตานก็พี่น้องเขาจะประพฤติสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ก็พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าเรารักพี่น้อง เรารักพระเจ้านั่นเป็นคุณสมบัติสำหรับคนที่เป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องอีกครั้งหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นการทดสอบว่าใครเป็นคริสเตียนใครไม่เป็นคริสเตียนแต่พี่น้องอันนี้เป็นการทดสอบว่าใครเดินในทางคริสเตียนใครไม่เดินในทางคริสเตียนสิ่งที่น่าเสียดายมีคนคริสเตียนมีคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จำนวนมากไม่อยู่ในทางของพระเยซูคริสต์แต่เขาอยู่ในทางของตนเอง พี่น้องเป็นเรื่องที่น่าสงสารเป็นเรื่องที่น่ากลัว ก็เราสมควรจะเลือกตามทางของพระองค์เราไม่สมควรจะเลือกทางของซาตาน